ฮ่าเหนื่อยจังเลย อุ้ย สวัสดีทุกคน อยู่กับหลวงเจ้เองเป็นไงหลวงเจ้น่ารักมากแหม ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน หลวงเจ้รู้ว่าหลวงเจ้น่ารักอยู่แล้ว พอดีหลวงเจ้เพิ่งไปเป็นพนักงาน maid คาเฟ่มา มีเอเย่นเขาติดต่อหลวงเจ้มาว่า หลวงเจ้น่ารักดีก็เลยให้ไปเป็น maid คาเฟ่ และลูกค้าเนี่ยชอบมากเลย ชอบจริงๆวันนี้ก็เหนื่อยมากเฮ้ยและที่นี่ที่ไหนเนี่ย ได้ข่าวว่าแบบนี้กำลังดังเปี้ยงป้างเลย All Star Tower Defense มีผัวให้สุ่มด้วยเออไม่ใช่ มี unit นะให้สุ่มด้วย ทันจิโร่ให้สุ่มจันจิโร่กันดีกว่า มาแล้ว มาแล้วทันจิโร่ เข้าไป สุ่มเลย No gem ใช้ สี่ร้อยห้าสิบ กูมี สี่ร้อยสี่สิบ ไม่เป็นไรเติมก็ได้ แปดร้อยสี่สิบ Robux buy เลย
มึงมี Robux ไม่พอไปเติมมาก่อนไอ้คนสวย
เอา Robux ไม่พอ แม่งไง ไม่ไหวแล้วทุกคน หลวงเจ๊ต้องไปเบิกตังกับเยเย่นก่อน จะเอามาเติมเกมนี้ กูจะเติมให้ยับและแจกพวกมึงด้วยเลย ไป วันนี้เราขอเสนอเว็บเติม Robux สุดคุ้ม กับเว็บนี้เลย DiceBux กัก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  เว็บบริการสุดคุ้มที่เติม Robux ให้คุณนั้นไปสุ่ม All Star กันอย่างเมามันสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาหน้าเว็บนี้ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ไม่รู้วิธีการใช้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนใช้กันแบบละเอียดและแน่นอน เราก็จะเติมกันแบบบ้าคลั่ง อย่างแรกเลยเข้ามาหน้าเว็บ DiceBux ลิงก์อยู่ด้านล่าง กดคลิกได้เลยตอนนี้ ใครเข้าครั้งแรกนะครับ กดที่รูประบบสมัครสมาชิกก่อน แล้วก็กดมาที่สมัครสมาชิกเพื่อสมัครก่อนนะฮะ ใส่ชื่อผู้ใช้ ชื่อนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็ใส่อีเมลและเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็กดยืนยันอะไรที่เรียบร้อย ส่วนใครที่เคยสมัครแล้วก็สามารถใส่ ไอ ดีได้เลย ใส่ ไอ ดีเสร็จแล้วกดยืนยัน กดเข้าสู่ระบบทันที พอเราเข้าระบบสมัครสมาชิกเสร็จแล้วกดที่เติมเงินนะครับ ตรงนี้เลย หรือใครที่อยากจะไปดูก่อนว่ามี Robux แบบไหนบ้างนะครับ ตอนนี้มีแค่ระบบ ไอ ดี Pass นะครับ เพราะระบบกลุ่มนั้นก็ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ หรืออาจจะมาแบบนานๆทีแต่ rate ต่ำมาก ผมแนะนำให้เติมแบบ ไอ ดี Pass ดีกว่านะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ผมกลัว ผมกลัว ไอ ดี ผมจะโดนแฮ็กถ้าผมเติม ไอ ดี Pass นะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับ DiceBux ของเรานั้นรักษา ไอ ดี ของทุกคนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะ และที่สำคัญเราบอกทุกครั้งว่าเติมเสร็จแล้วกรุณาเปลี่ยนรหัสด้านล่างนะครับ หรือว่า password ทุกครั้งนะฮะตอนเติมหนึ่งรอบนะครับ เพื่อป้องกัน ไอ ดี ของทุกคน อุ้ยดูดิฮะ ตอนนี้ลดราคาด้วยทุกคน ดูดิแปดร้อย Robux นะฮะ จาก สองร้อยหกสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ ไอ้เดี๋ยวขอดูแพ็คที่แพงที่สุดหน่อยสิ สี่หมื่น Robux จาก หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท ลดเหลือ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่มัน rate เจ็ดชัดๆ ว้าว rate หก rate เจ็ดเลยนะเนี่ย รออะไรล่ะฮะทุกคนกดที่เติมเงินก่อนเลย ช่องทางการเติมเงินนะครับ มีทั้งระบบ True Money และระบบ True Wallet สำหรับใครที่อยากจะเติม True Money ผมไม่แนะนำให้เติม เพราะว่ามันกินภาษีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เติมห้าสิบบาทก็อาจจะได้แค่ประมาณสี่สิบกว่าบาทเองแล้วแนะนำให้เติมแบบ True Wallet ดีกว่านะฮะกดเติมเงินไปเลยนะครับการเติม True Wallet ตอนนี้มีด้วยกันสองเบอร์แล้วนะครับเราสามารถเติมเบอร์ไหนก็ได้ในสองเบอร์นี้เลยนะฮะทุกคนก็หยิบนะครับมือถือขึ้นมานะครับแล้วก็เติมตังค์ให้เรียบร้อยนะแล้วก็นี่เลยนะครับจัดไปนี่นะครับเลือกเติมได้สองเบอร์นะแล้วก็มีกำกับอยู่นะครับเมื่อทุกคนโอนนะครับโอนเงินไปแล้วเนาะให้รอประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับค่อยเอาเลขอ้างอิงไปใส่นะเออ แล้วก็มันเติมเลขอ้างอิงได้ไม่เกินห้าครั้งต่อหนึ่งวันนะครับถ้าทุกคนเติมแล้วมันไม่ได้เนี่ยนะครับมันอาจจะมีปัญหาได้หรือใครมีปัญหาในการเติมสามารถคลิกตรงนี้ได้ทุกคนคลิกไปปุ๊บมันจะเด้งไปที่ Discord ของ DiceBux ทันทีนะฮะสามารถไปแจ้งปัญหาได้เลยนะครับเราจะเติมแพ็คที่แพงที่สุดในนี้นะราคาเท่าไหร่นะ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กูเติม หกพัน ไปเลยอะเออไหนๆก็มาละขนาดนี้ไหนๆก็มาขนาดนี้แหละเราเติม หกพัน ไปเลยดีกว่าทุกมาเลยเติมเลยนะครับตอนนี้ผมเติมเรียบร้อยแล้วนะครับพอเติมเสร็จแล้วจะมีสลิปออกมาอย่างนี้นะฮะโอเคนะครับในสลิปจะมีเลขอ้างอิงอยู่นะฮะให้เราเอาเลขอ้างอิงนั้นมาใส่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่นี่ตรงนี้นะฮะเราจะเอาเลขอ้างอิงมาใส่เลยแล้วกันนะใส่ไปเลยปุ๊บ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 ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูให้ชัดว่าเราเติมเบอร์ไหนไปนะนะเออเราต้องเลือกด้วยนะครับว่าเราเติมเบอร์ไหนไปผมโอนไปประมาณห้านาทีที่แล้วนะทุกคนนะนั้นผมกดเติมเงินเลยแล้วกันนะปั้งเสร็จแล้วฮะเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้มันบอกว่าผมนั้นได้เติมไปแล้ว หกพัน กว่าบาทนะไหนมาดูดิเงินคงเหลือของท่าน หกพัน บาททุกคน ผมเติมไป หกพัน บาท <laughs> สบายแล้วกูหลวงแจ้รออะไรล่ะทุกคนกดที่ ไอ ดี Pass ก่อนเลยนะนะการซื้อ Robux แบบ ไอ ดี Pass นะครับกรุณารอประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงตามลำดับคิวนะถ้าคิวเยอะเนี่ยก็อาจจะรอนานหน่อยนะทุกคนนะก็ยังไงก็ขอให้รอแล้วกันโอเคเรียบร้อยนะมาเรามี point หกพัน แล้วทุกคนมาผมจะเติมแพ็คนี่เลยสั่งซื้อแบบ สี่หมื่น Robux จัดไป และตรงนี้นะครับเขาจะให้เรากรอก username กับ password นะครับเราก็ใส่ไปเลยเนาะด้านบนคือชื่อของ Roblox ของเราด้านล่างคือ password หรือบางคนเรียกบางคนจะเรียกว่า ไอ ดี เนาะซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเรียก ไอ ดี โอเคเสร็จแล้วนะครับพอใส่ ไอ ดี กับ password เสร็จแล้วผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ละกันเนาะ นี่นะเขาจะบอกเลยว่ากรุณาปิดเอ่อ two step ก่อนนะครับก่อนจะสั่งซื้อนะฮะการสั่งซื้ออาจจะไม่สำเร็จแล้วก็เครดิตอาจจะถูกตีกลับได้นะครับนะที่สำคัญเลย ไอ ดี ที่มีพรีเมียมนะครับไม่สามารถเติมได้ในตอนนี้นะครับเพราะว่ามันมีบั๊กบางอย่างอยู่ให้ราคาโปรโมชั่นด้วยทุกคนเป็นไงเอองั้นกดเติม Robux เลยแล้วกันนะครับสั่งซื้อ Robux จำนวน สี่หมื่น เรียบร้อยโอเคดังนั้นผมก็แค่นั่งรอแบบหล่อเท่แล้วกันนะครับคนให้ Robux เข้าแล้วแปดร้อยฮะทุกคนคือใครที่เติมแพ็คสูงๆเนี่ยนะครับไม่ต้องแปลกใจนะว่าเฮ้ยพี่ทำไม Robux มันมาแปดร้อยเมื่อกี้พี่เติม สี่หมื่น ไม่ใช่เหรอคือ Robux เนี่ยจะทยอยเข้าครั้งละแปดร้อยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง refresh ไปเรื่อยๆนะเออเดี๋ยวผมจะลอง refresh ไปเรื่อยๆมันจะเริ่มมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะอย่าเพิ่งแบบเอ้ยพี่อันนี้ไงพันหกแล้วทุกคน <laughs> Robux กูเพิ่มเองเรื่อยๆครับอืมลูก จี เอ็ม พอดีว่าลูก จี เอ็ม อะครับเดี๋ยวรอดูนะรอดูนะโอ้ย สองพันสี่ แล้วอุ้ยมาแล้วอุ้ยมาแบบเรื่อยๆมาเรียงๆนะฮะ โคตรเฟี้ยว นี่ผมใช้เวลารอประมาณยังไม่ถึงห้านาทีเลยทุกคนนะ Robux เริ่มเข้าตัวกูแล้วนะครับหรือเพราะว่ากูเติมเยอะเกินวะเนี่ยชิบหายไม่ไม่หรอกนะฮะเออ คิวเราเร็วอยู่แล้วนะครับเรามีพนักงานเยอะนะครับเป็นล้านคนนะฮะแนะนำเลยครับเติม DiceBux ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียว Robux เข้าแล้วเดี๋ยวผมข้ามไปตอน สี่หมื่น เลยดีกว่าอุ้ยตอนนี้ สามพันสองร้อย แล้วว้าวโหทุกคนกูมี Robux สี่หมื่น แล้วเมื่อกี้กูมีหก Robux เอ้ยเพิ่มมาไหนจาก สี่หมื่น เนี่ยนี่เฟี้ยวเลยฮ่าเติมโคตรเร็วทุกคนเป็นไงโอ้อ้าวทันจิโร่กูหายไปแล้วไม่เป็นไรไหนไปดูดิแม่หอสบายบือสะดือโบผมสามารถเติมแพ็คแปดร้อยได้กี่แพ็ควะเนี่ยโอ้ แปดร้อยสี่สิบใช่ไหมถ้าผมมีอีก สองพัน Robux เนี่ยผมสามารถซื้อไอ้แพ็ค อ่าแปดร้อยสี่สิบ Robux เนี่ยได้ประมาณห้าสิบแพ็คเลยนะทุกคนนะเออแต่แน่นอนว่าหลวงเจ้นั้นเป็นคนใจบุญเราจะไม่เติมหรอกนะครับเราจะเอาไว้แจก เอฟ ซี ทุกคนที่เติม DiceBux ถ้าทุกคนอยากได้เพชรฟรีกันแล้วก็คอมเมนต์ตอนนี้เลยว่าหลวงเจ้เทพทูและก็แฮชแท็ก DiceBux ด้วย อย่าลืมไปเติมกันนะครับ DiceBux เติมแป๊บเดียวเองเดี๋ยวผมจะเอาไว้ live stream นะแล้วก็แจกนะครับแพ็คแปดร้อยสี่สิบนี่แหละนะรอติดตามกันได้เลยรอชมได้เลยที่ช่อง MAOKUMA อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยและที่สำคัญซื้อเสื้อผมด้วยถ้าไม่ซื้อเสื้อกู
มึงคงไม่มีวันได้ Robux หรอก
โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันกับการแจก Robux นะบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป